There.
เปิดไปด้วยเสียงตูมตามตูมตามตูมตาม วันนี้เรามาฟาร์ม XP กันดีกว่า เอาแบบง่ายๆที่สุดเลย หลังจากเล่นไปได้สักระยะหนึ่งนะครับ ผมจะ mark แผนที่ไว้ตรงนี้ก็คือเราต้องไปต่อสู้กับ Thunderjaw ตัวนี้จะให้รางวัลเราประมาณ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก XP เลยเยอะเหมือนกัน จะอยู่ด้านใต้ของแผนซองนะครับ ถ้าเราเดินทางมาถึงตรงนี้แล้วเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับในแผนที่นี่เลยพื้นที่ของ Thunderjaw ซึ่งบริเวณใกล้ๆอาณาเขตของ Thunderjaw เองนั้นก็จะมีแคมป์ไฟของเราอยู่ แคมป์ไฟของเรานี่ก็จะมีตัวนั่งเลื่อนเวลาโต๊ะช่าง แถมเสบียงอีกครบสบายเลย เราก็จะเห็นอยู่ไกลๆตรงนู้นนะครับ นั่นแหละครับเขาจะเดินวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่แค่ตรงนั้นเลยไอ้ส่วน Thunderjaw ตรงนี้วัตถุดิบของเขาก็มีของดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ ปืนใหญ่เขาจะมีปืนใหญ่อยู่สองข้าง พกติดตัวแล้วก็ไปยิงให้หลุด เสาอากาศตรงนี้อีกมีหัวใจเพียบ วัตถุดิบดีๆทั้งนั้นเลย เหมาะสมสำหรับที่จะไปอัปเกรดอาวุธหรือชุดแล้วก็ไปขายก็ยังดีเนาะแต่ที่แน่ๆ XP สำคัญที่สุด รายละเอียดจุดอ่อนของ Thunderjaw ก็ประมาณนี้ ค่าหนึ่งตัวคุ้มค่ามากเลย พร้อมแล้วที่จะฟาร์ม งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่า หลังจากที่เรา fast travel มาตรงจุดนี้แล้วครับ อย่าลืม save ไว้ด้วยเนาะ
Whoever's in charge stopped them causing any more harm.
แล้วเรามาดูพฤติกรรมของ เขา โดยพฤติกรรมของเขาจะเดินวนรอบๆโขดหิน นี่เลยโขดหินข้างหน้าเราเนาะ นี่ เดี๋ยวช่วงนี้ช่วงเก็บเกี่ยว เห็นอะไรเก็บหมด กลัวขาดแคลนนั่นแหละครับ เราก็สแกนสักหน่อยแล้วก็เดินเข้าไปค่อยๆย่องเข้าไปครับ พอเขาพ้นโขดหินไปได้แล้วนะครับ เกียร์หมาเลยครับ วิ่งเลย ให้วุยให้วุย นี่โขดหินก้อนนี้ครับ ปีนขึ้นไป ตรงนี้มีจุดโดนด้วย สบายเลย
Get its data,
ได้อีกหนึ่งจุด
reconnected with the dome back at the base.
รีบๆปีนมันกำลังมา เขากำลังวนกลับมา ก็ไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้ครับ ทำเป็นตื่นเต้นไปงั้นแหละ <laughs> โอเค นั่นแหละครับ เกือบ เขาจะอยู่ตรงนี้เลย เราก็เริ่มบรรเลงได้เลยครับ เก็บกินไปเรื่อยๆ
Charms something I can show you.
เขาไม่สามารถยิงขึ้นมาได้สูงสักทีเดียว แต่ก็อย่าชะล่าใจนะ ตัวนี้แพ้กด เราก็ใช้ธนูเท่าที่มีก่อน ยิงกดเข้าไปให้เขาเต็ม ให้เขาติดกดเข้าไปเยอะๆ ยิงผิดยิงถูกไม่รู้ว่าตอนนั้นนะ กำลังเล่นใหม่ๆ ก็อย่างนี้แหละ เล็งเข้าไป ลิมเข้าไป ทีละนิดทีละหน่อย อ่า พอติดสถานะเรียบร้อย ก็ไปเพิ่ม damage เข้าไป ยิงปืนทิ้งออกมา โอ้โห ดูดิ ทีละสี่สิบ หกสิบบ้างโชคดีหน่อย สี่สิบ สี่ หกสิบสอง เนี้ย โอเค หลุดไปหนึ่งกระบอกแล้ว เล็มไปครับ ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้แหละ ก็เลยตัดไปเลยแล้วกัน โอเค ปากกระบอกปืนสักหน่อยอ่ะ ปืนที่ปากเรียบร้อยครับ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก เรียบร้อยนั้น ก็ในบริเวณนี้ก็จะมีโดรนอยู่แล้ว โดดเกาะเลย โดรนนี้ทำแล้วก็ไม่ได้โทฟี่นะ ได้แค่เก็บชิ้นส่วน ทั่วๆ ไป
I should grab the drone's data now that it's down.
เอาไว้ไปเข้าห้องแลบ เปลี่ยนวอลเปเปอร์ให้ห้อง ไกอาให้เป็นวิวภาพสวย
Now I can reconnect it with the dome back at the base.
ๆอ่าได้หนึ่งโทฟี่เก็บกู้ของสะสม
Wow.
เก็บ ช่วงนี้ช่วงเก็บเกี่ยวให้หมด สแกนเก็บ สแกนเก็บนะฮะ วัตถุดิบดีๆทั้งนั้น เราล้มตัวใหญ่ๆได้นี่ก็สบายหน่อย คริสตัลถัก สายไฟถัก ที่แน่ๆได้หนึ่งปืนหนึ่งกระบอกฮะ หยิบมายิงสักหน่อยก็ดีนะครับ ในครั้งหน้าถ้าจะมาฟาร์มกลับมาใหม่ ก็วางปืนไว้ใกล้ๆทางเดินของเรานะครับ แล้วเราก็หยิบ หยิบเสร็จแล้วก็มายิงทันในจอได้เลย สบายกว่าเยอะ ถือว่าเป็นหนึ่งในห้ากระบอกที่เราต้องเก็บ ทางสังกะสี กล้ามเนื้อจักรกล โกบัส สายไฟถัก แผ่นเหล็กแข็งแรง โอเค มีอะไรก็เก็บหมดละช่วงนี้ นอกจากที่เราจะฟาร์ม เอ็กซ์ พี ได้แล้ว เราก็จะได้วัตถุดิบจากทันเดอร์จอเข้าไปอีก วัตถุดิบจาก Thunderjaw ที่เป็นสัตว์ใหญ่อย่างนี้ก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ ได้คอยเข้าไปอีกหนึ่งชิ้นเนี่ย ฟุกมาก คริสตัลถัก ระบบประสาทหลักของ Thunderjaw กล้ามเนื้อจักรกลนี้ใช้บ่อย ตัวควบคุมการหมุนเวียนของ Thunderjaw น้ำเย็น โอ้ โคพาชาร์จโลหะ sparker สายไฟถัก อุปกรณ์พวกนี้เหมาะสมมากสำหรับการฟาร์ม โอเค ไม่มีอะไรแล้วก็เดินทางกลับไปครับ ที่แคมป์ไฟของเราอยู่ใกล้ๆ save ด่วนสักหน่อย เสร็จแล้วก็มานั่งเล่นครับ ที่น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 ั่งนั่งนั่งนั่ง กด save ซ้ำ นั่งเก้าอี้เพื่อเลื่อนเวลาครับ ถนัดตอนไหนก็ได้นะครับ จะเช้าสายบ่ายเย็น ถ้ามาเช้าเราก็ปรับเวลาให้เป็นเช้าครับ ไม่มีผลอะไรกับเกมครับ การเลื่อนเวลา เหมาะสมมากสำหรับการฟาร์ม นี่เรียบร้อยเขาก็โผล่มาเหมือนเดิมเห็นไหม เขาก็เดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนเหมือนเดิม เราก็จะกระโดดขึ้นไปข้างบนก็ได้ครับ แต่ครั้งนี้ขอลองดูครับ เปรี้ยว อยากซ่า ตัวตัวโดยไม่ต้องขึ้นข้างบนจะเป็นยังไง ให้ดูความแตกต่างแล้วกันเนาะ ถ้าข้างล่างก็เหนื่อยหน่อยแหละ แต่อยู่ข้างบนก็ยิงยิงยิงเอา ถ้าเราทำปืนเขาหล่นได้ หยิบปืนเขามายิงเหมือนตอนต้นวิดีโอนะ โอ้โห แป๊บเดียว บึ้มบึ้มบึ้ม จบ
Fear the shield memory.
We won't be needing that weapon. Me.
เรียบร้อยครับ พอดีตอนนี้ฟาร์มไปฟาร์มมาก็เลเวลจนถึง สามสิบ แล้ว ก็ได้ trophy มาอีกหนึ่ง สรุปนะครับก็มาพื้นที่ด้านล่างของแพนซองนะครับ ทิศใต้ก็จะมีแคมป์ไฟของเราอยู่ ซึ่งจะมีอุปกรณ์ทั้งโต๊ะช่างทั้งเสบียงอะไรของเรา แล้วก็มีนั่งเลื่อนเวลาได้เรียบร้อย เราก็มาฟาร์มแถวนี้ ฟาร์มหนึ่งตัวก็กลับไปที่แคมป์ใหม่ เลื่อนเวลา แล้วเขาก็จะมา spawn เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งตัว ฆ่าเสร็จแล้วก็เก็บสมบัติ ทรัพย์สิน เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ